การต่อยอดเปรียบเสมือนสะพาน เชื่อมโอกาสที่ได้รับไปสู่การสร้างความก้าวหน้าและมูลค่าเพิ่มไม่รู้จบ ดังเช่นโครงการจัดสรรเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนพิเศษแบบมีเงื่อนไขที่เงินจัดสรรส่วนหนึ่งได้มอบให้แก่ครอบครัวนักเรียนเหล่านี้ด้วย ซึ่งหลายครอบครัวก็ได้นำเงินจากโครงการต่อยอดลงทุนสร้างรายได้ให้เพิ่มพูน หรือต่อยอดไปสร้างประโยชน์ในครอบครัวทำให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อีกทางหนึ่ง คุณสมบัติของผู้ปกครองเด็กที่สามารถคิดต่อยอดสร้างมูลค่าจากเงินตั้งต้นของโครงการคือ เป็นผู้หาโอกาสใหม่อยู่เสมอ เห็นคุณค่าของการสร้างอาชีพด้วยตนเอง มีทักษะการทำงาน รู้จักคิดและประเมินความคุ้มค่าจากการลงทุน สามารถวางแผนบริหารจัดการด้านการเงินได้ เริ่มจากทดลองเลือกทำอาชีพที่ง่ายที่สุดสำหรับตนเอง เช่น ค้าขาย การเกษตร งานฝีมือ สำรวจความถนัดของตนเอง และทดลองใช้ความถนัดนั้นมาเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างอาชีพ จะทำให้เกิดความผิดพลาดในเนื้องานน้อยกว่าเริ่มจากสิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำหรือมีประสบการณ์มาก่อน ไม่ยอมจำนนต่อปัญหาอุปสรรค มีความหวังอยู่เสมอ หาโอกาสใหม่ในชีวิตให้ตัวเอง ขยัน อดทน ไม่กลัวความลำบาก คุณสมบัติเหล่านี้จะทำให้ครอบครัวผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ สมาชิกทุกคนในครอบครัวมีพลังใจและรู้สึกมีความหวัง เกิดความร่วมไม้ร่วมมือในครอบครัว กลายเป็นเกิดผลดีตามมาในหลายๆมิติ โดยเฉพาะความสุขของทุกคนในบ้าน การสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา เป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนา และปกป้องเด็กไม่ให้ต้องตกอยู่ในความเสี่ยงจากการออกจากระบบการศึกษา ด้วยสาเหตุไม่มีเงินทุนทางการศึกษา การที่โรงเรียนและคุณครู สนับสนุนให้ผู้ปกครอง ร่วมกับนักเรียน มีโอกาสคิดสร้างสรรค์ และต่อยอดสร้างอาชีพ สร้างรายได้เสริมในครอบครัว นับเป็นหนึ่งในการทำให้พวกเขาสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง โครงการติดตามและพัฒนาหน่วยจัดสรรเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนพิเศษ แบบมีเงื่อนไข ในสถานศึกษาสังกัดสพท.